หลายคนได้ชม เอ็ม วี Lalisa จากน้องลิซ่าแบล็คพิงค์แล้วใช่ไหม แล้วกำลังมีดราม่าว่าน้องลิซ่าใส่ชฎาแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าที่น้องลิซ่าใส่นั้นไม่ใช่ชฎา แล้วมันคืออะไร ไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ
Let's go. Let's go.
ก่อนที่จะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง SiRiKORN On Air ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความบันเทิงแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่อง SiRiKORN On Air อยู่นะครับ วันนี้ผมดีเจสิริกรกลับมาอีกแล้ว วันนี้นะครับผมมากับประเด็นอันเร่าร้อนที่ฉุดไม่อยู่ณตอนนี้เลยนะครับ กับอัลบั้มใหม่ของน้องลิซ่าจาก Blackpink นะครับ เป็นอัลบั้มโซโล่เดี่ยวนะครับ ตอนนี้ได้ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเพลง Lalisa นะครับ ซึ่งปล่อยออกมาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ยอดวิวทะลุไปถึง สิบห้า ล้านเกือบสิบหก ล้านวิวแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับที่ผมกำลังอัดวิดีโออยู่นั้นนะครับ ผ่านไปแล้ว สิบเจ็ดจะสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ยอดวิวทะลุไปที่ หกสิบสอง ล้านวิวแล้วครับ เย้ และแน่นอนครับ อาจจะเป็น หนึ่งร้อย เพิ่มขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับ สำหรับสาวก Blackpink นะครับ แล้วก็เป็นสาวกตัวจริงของน้องลิซ่านะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ รออัลบั้มนี้นานมากๆนะครับ ซึ่งมีข่าวกระแสมาว่าน้องจะทำโซโล่เดี่ยว ก็ทำให้แฟนคลับหลายคนนั้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะชมผลงานมากๆเลยนะครับ และตอนนี้ก็ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอย่างสมใจแล้วนะครับ ก็ถือว่าทุกอย่างนั้นทำออกมาได้ดีหมดเลยนะครับ ทั้งเนื้อเพลงแล้วก็ เอ็ม วี นะครับ หลังจากที่หลายคนได้ชม เอ็ม วี Lalisa นะครับ จากน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับ แล้วก็มีประเด็นดราม่าร้อนแรงนะครับ ตรงที่ว่าน้องลิซ่านะครับใส่ชุดไทยประยุกต์นะครับ เป็นสบายเฉียง แล้วก็นำชฎานะครับมาใส่ไว้บนหัว แล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี นะครับ มีคนบางกลุ่มออกมาพูดถึงว่าการทำแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ แต่หลายๆคนที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์ว่าน้องลิซ่าใส่ชฎานั้น จริงๆแล้วนะครับ น้องลิซ่าไม่ได้ใส่ชฎานะครับ ที่ใน เอ็ม วี Lalisa นะครับที่น้องลิซ่าใส่นั้นนะครับ จริงๆแล้วมันคือ รัดเก้ายอดนะครับ อ่า ทีนี้หลายคนสงสัยแล้วว่ารัดเก้ายอดคืออะไร แล้วรัดเก้ายอดกับชฎามันแตกต่างกันยังไง วันนี้นะครับผมมีข้อมูลมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าอันไหนคือชฎา อันไหนคือรัดเก้ายอด เวลาใส่ชฎารูปร่างเป็นยังไง เวลาใส่รัดเก้ายอด รูปร่างมันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมมีรูปมาให้ดูเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าอันนี้คือชฎา อันนี้คือรัดเก้ายอดนะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันเลยว่าอันไหนมันคือชฎา อันไหนคือรัดเก้ายอดครับ อ่ะ ไปติดตามชมกันเลยครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าระหว่างชฎากับรัดเก้ายอดนะครับ เวลาใส่แล้วมันดูยังไงว่าไหนเป็นชฎาอันไหนเป็นรัดเก้ายอดนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นอย่างง่ายๆเลยนะครับ จากละครเรื่องนางชฎานะครับ ที่ใหม่ดาวิกาแสดงนะครับ คุณใหม่ดาวิกานั้นนะครับ ใส่ชฎานะครับ แล้วทีนี้ผมจะเอารูปของน้องลิซ่าเนี่ยที่ถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างชฎากับรัดเก้ายอดที่น้องลิซ่าใส่เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงเวลาใส่แล้ว มันดูยังไงว่าไหนเป็นชฎาอันไหนเป็นรัดเก้ายอดนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าการใส่รัดเก้ายอดกับชฎานั้นมีความแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับด้านซ้ายมือนะครับที่เห็นรูปอยู่นี้นะครับที่คุณใหม่ดาวิกาใส่นะครับก็คือจะเป็นชฎานะครับคุณใหม่ดาวิกาได้ใส่ชฎาเล่นละครเรื่องนางชฎานะครับสังเกตว่าคุณใหม่ดาวิกาใส่ชฎาเนี่ยตรงฐานของชฎาเห็นไหมครับข้างหน้าจะมีการโค้งรับกับใบหน้านะครับแล้วด้านบนเนี่ยจะมีเป็นยอดกรวยแหลมสูงขึ้นไปเลยนะครับส่วนรัดเก้ายอดเนี่ยที่น้องลิซ่าใส่นะครับสังเกตว่าตรงฐานของรัดเก้ายอดเนี่ยจะตัดตรงนะครับแล้วส่วนด้านบนก็จะมีกรวยแหลมขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือรัดเก้ายอดนะครับสังเกตให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยชฎาเป็นยังไงแล้วรัดเก้ายอดเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเป็นไงกันบ้างครับหายสงสัยกันแล้วหรือยังว่าอันไหนคือรัดเก้ายอดอันไหนคือชฎานะครับวันนี้ผมก็หารูปมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าอันไหนคือชฎาอันไหนคือรัดเก้ายอดนะครับอาจจะมีข้อมูลผิดเพี้ยนไปนิดๆหน่อยๆถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ช่อง SiRiKORN On Air ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ